อ่าสวัสดีครับผม วันนี้มาแนะนำวิธีการจับคอร์ด G minor เซเว่น นะครับ มาดูกันเลยว่า คอร์ด G minor เซเว่น จับแบบไหนนะครับ สองแบบด้วยกันนะครับที่แนะนำในวันนี้นะครับ อันดับแรกนะครับมาที่ช่องที่สามนะครับ หนึ่ง สอง สาม ตรงนี้นะครับทาบไปเลยนะครับ แล้วก็มาที่ อันนี้คือนิ้วหนึ่ง สอง สาม สี่ นิ้วหนึ่งทาบลงไปที่ช่องที่สามนะครับ แล้วก็นิ้วสามมาจับที่สายห้าช่องที่ห้านะครับ ตรงนี้ ส่วนนิ้วสองนะครับมาช่วย นิ้วหนึ่งนะครับ โดยการกดลงไปตรงนี้ช่วยกันทาบนะครับ จะได้เกิดพลังบวกบวกคูณคูณสองนะครับ จะได้ จับง่ายกว่าเดิมนะก็เป็นแบบนี้นี่คือ F minor เซเว่น นะครับ ดีลงไปเลยเช็คทีละสาย ให้ชัดให้เคลียร์แบบนี้นะครับ ถ้าเกิดมีสายไหนไม่ชัดนะครับ ก็พยายามจับใหม่นะครับ หาจุด หาจุดให้ได้นะครับ ให้มันชัดนะครับ จับจับกลางๆไว้เลยครับ กลางๆช่องนะครับ นี่คือแบบที่หนึ่งนะครับ G minor เซเว่น นะครับ แบบที่สอง มาที่ช่องที่ สิบเอ็ด นะครับ นับมาเลย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ อ่าช่องสิบนะครับ ไม่ใช่ช่องสิบเอ็ด เกินครับ ช่องสิบนะครับ มาตรงนี้นะครับ โอเค แล้วก็ อันนี้คือนิ้วหนึ่งนะครับ ทาบไปที่ช่องที่สิบนะครับ แล้วก็นิ้วสอง จับที่สายสองช่องสิบเอ็ด แล้วก็นิ้วสามจับที่ สายสี่ช่องสิบสองอย่างนี้นะครับ มันจะลึกหน่อยนะครับ มันจะยากนิดหน่อย ฝึกบ่อยๆทำได้แน่นอนนะครับ จับบ่อยๆ จับแบบจับบ่อยๆนะครับ แบบนี้นะครับอ่าแล้วก็ดีดเช็คทีละสายเหมือนเดิม ดีดลงไปเลย อ่าเนี่ย อ่านี่คือคือคอร์ด G minor เซเว่น นะครับ เช็คอีกที่แบบแรกนะครับ แบบนี้ดีลงไปเลยอย่าลืมนิ้วนี้นะครับมาช่วยทาบนะครับ ดีลงไปเลย อ่าให้เกิดเสียงชัดๆแบบนี้นะครับเพราะๆนะครับ แล้วก็แบบที่สอง ช่องที่สิบนะครับตรงนี้บีบลงไปเลย อ่าตรงนี้จะยากนิดหน่อยนะครับแต่ว่าฝึกบ่อยๆนะครับกล้ามเนื้อเราจะชินนะครับแล้วก็ทำได้นะครับผมแล้วก็ต้องมีความพยายามมุ่งมั่นนะครับทุกคนทำได้แน่นอนนะครับผมอย่าลืมกดติดตามช่อง YouTube เป็นกำลังใจนะครับผมในการทำคลิปสอนต่อๆไปด้วยนะครับมีความสุขมากๆนะครับวันนี้ลาไปแล้วสวัสดีครับ